สวัสดีชาวเนอะทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับมาลินเซิร์ฟ10นะทุกคนวันนี้ก็มีกาชา มาใหม่เนาะเป็นลิงก์เสมือนนะก็คือจะเป็นน้อง Strawberry Warrior นะทุกคนก็จะเป็นการสุ่มกาชาเนาะข้างใน ก็เข้าไปดูน้องกันเลยดีกว่าว่าน้องน่ารักแค่ไหนปะอันนี้ก็กดเข้ามาที่ร้านค้านะแล้วก็ไปที่คำว่าเสบียงแล้วก็เลือกมันที่3ตรงนี้นี่ก็จะเป็นน้อง Strawberry Warrior นะน้องน่ารักตะมุมากเลยเป็นแบบคอปเตอร์ไม้ไผ่อยู่ข้างบนเนาะก็จะเป็นตู้กาชา ก็คือสุ่มนั่นแหละ60 RC ก็1ครั้ง600ก็10ครั้งเนาะก็จะเป็นใจการตั๋วนะ ตั๋วมันจะได้10ครั้งก็10ใบอะตั๋ว10ใบก็ถ้าน้องการันตีอยู่ประมาณ500โลอะ500โลก็เท่าไหร่ล่ะนี่ใครได้ตั๋ว500ใบนี่ก็มาสามารถมาแลกน้องได้นะตรงนี้เลย Strawberry Warrior ตรงนี้ได้เลยนะ นี่ ก็ใครสุ่มดวงดีอาจจะออกก่อนเนาะใครไม่ได้ถึง50เอ้ยไม่ใช่สิ500โลก็เอามาแลกตรงนี้ได้นะทุกคนน้องจะน่ารักมากเลยนี่เราไปดูตรงนี้กันดีกว่าเต็มๆไปที่ลิงก์เสมือนปุ๊บแล้วก็ อันนี้โอเคนี่ก็จะเป็นน้อง Strawberry Warrior นะทุกคน status ต่างๆค่าสถานะต่างๆก็จะบวกเนาะเพราะมันเป็นสีทองบวกเยอะมากกว่าสีม่วงนะของหนูก็จะเป็นสีม่วงอันนี้ เห็นปะก็ค่าสถานะต่างๆก็จะบวกเพิ่มขึ้นมา ก็ เยอะในระดับหนึ่งนะทุกคนใครก็ ชอบก็ไปจัดกันได้นะทุกคนฝากด้วยนะไปละ